เพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดน้ำตาลในเลือด ด้วยผลไม้ชนิดนี้ค่ะ โอ้ยพี่ปลาพี่ปลาอยากได้ผลไม้ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือด วันนี้พี่ปลามีคำตอบมาให้นะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่า ถ้าเราอยากจะทานผลไม้ที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วย อย่าลืมค่ะ แก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรมีประโยชน์ต่อสุขภาพและที่ดีมากด้วยนะคะ คือช่วยลดความอ้วนด้วยค่ะ เชื่อไหมคะว่า แก้วมังกรผลไม้รูปร่างแปลก เปลือกสีแดงอมม่วง เนื้อข้างในสีขาว มีเม็ดเล็กๆสีดำกระจายไปทั่ว แต่ด้วยรสชาติที่หวานอ่อนๆแล้วก็ฉ่ำน้ำนะคะ จะช่วยคลายความร้อนได้เป็นอย่างดี ทำให้แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่ถูกใจของใครหลายต่อหลายคนค่ะ แถมยังขึ้นชื่อเรื่องของการลดน้ำหนัก และก็อุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุหลายชนิดนะคะ เช่น วิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และก็ธาตุเหล็ก ทั้งมีกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายอีกด้วย คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของแก้วมังกรกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ช่วยคลายร้อนค่ะ ในช่วงที่อากาศร้อนอบอ้าว แก้วมังกร นับว่าเป็นตัวเลือกดับความร้อนที่ดี เพราะในเมล็ดของแก้วมังกรนั้นเต็มไปด้วยไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติต่อต้านปฏิกิริยาออกซิเดชัน มีส่วนช่วยบรรเทาอุณหภูมิในร่างกาย ดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โอ้โห ฟังแล้วเป็นไงคะ ดีมากเลยใช่ไหมคะเนี่ย ข้อที่สอง ช่วยให้ผิวพรรณของเราสดใสและก็เปล่งปลั่งนะคะ ในแก้วมังกรมีวิตามินและก็แร่ธาตุมากมาย เช่น วิตามินซี โปรตีน คลอโรฟิลล์ แคลเซียม และฟอสฟอรัส เชื่อไหมคะ สารอาหารเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณได้ทั้งสิ้น และก็ยังช่วยชะลอริ้วรอยต่างๆได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ โอ้โห ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งนี่เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆกันเลยนะคะ ข้อที่สาม แก้อาการท้องผูก เนื่องจากเป็นผลไม้ที่มีกากใยสูง จึงมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ระบบการทำงานหรือการในด้านของการขับถ่ายเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังมีสารกลุ่มโอลิโกแซคคารายด์ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติก ช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ และช่วยแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ข้อที่สี่ ดูดซับสารพิษออกจากร่างกาย ในเมล็ดของแก้วมังกรนั้นมีสารที่ช่วยดูดซับสารพิษต่างๆออกจากร่างกายได้ เช่น ตะกั่วที่มาจากควันรถและก็ท่อไอเสีย หรือสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงที่ติดมากับผักและก็ผลไม้ที่รับประทานด้วยนะคะ ข้อที่ห้า ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การรับประทานแก้วมังกร สามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วย โรคเบาหวานชนิดที่ไม่ต้องใช้อินซูลินได้ อีกทั้งช่วยบรรเทาโรคโลหิตจาง ช่วยเพิ่มธาตุเหล็ก และยังช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันด้วยนะคะ อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะ ข้อที่หก ช่วยบำรุงกระดูกและก็ฟันของเราให้แข็งแรงนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าคุณประโยชน์ข้อนี้เหมาะมากสำหรับผู้ที่มีอายุย่างเข้าสู่วัยทอง กระดูกจะได้แข็งแรงไม่แตกหรือหักง่าย ในกรณีผู้สูงอายุพี่ปลาบอกเลยนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของการเคี้ยวเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นกระดูกและฟันเนี่ยจะต้องดูแลให้แข็งแรงด้วย ข้อที่เจ็ด เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย การรับประทานแก้วมังกร สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรง รวมทั้งช่วยต้านโรคภัยต่างๆได้ดี เนื่องจากเนื้อของแก้วมังกร อุดมไปด้วยวิตามินซีและแคโรทีนอยด์ สารเหล่านี้มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย และต้านการติดเชื้อโรคต่างๆได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยว่าการที่เราเลือกรับทานผลไม้ชนิดต่างๆ ถ้าช่วยให้ภูมิต้านทานร่างกายของเราแข็งแรงนี่จะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ข้อที่แปด ต้านโรคมะเร็งค่ะ โอ้โห พี่ปลาแก้วมังกรต้านโรคมะเร็งได้ด้วยเหรอคะ แก้วมังกรมีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยป้องกันโรคมะเร็งค่ะ โดยเฉพาะพันธุ์เนื้อแดง ซึ่งจะมีสารไลโคปีนอยู่เป็นจำนวนมาก สารนี้จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ มีฤทธิ์ช่วยต้านอนุมูลอิสระและกระบวนการอักเสบในร่างกาย อันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ ข้อที่เก้า ช่วยเพิ่มน้ำนม แก้วมังกรเป็นหนึ่งในอาหารเพิ่มน้ำนมนะคะ โดยจะช่วยกระตุ้นการขับน้ำนมของคุณแม่หลังคลอดบุตรได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายที่มีประโยชน์ต่อคนที่ตั้งครรภ์เช่น ธาตุเหล็ก วิตามินบี และก็กรดโฟลิกด้วยนะคะ โอ้โห ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยค่ะ แก้วมังกรก็มีประโยชน์มากมายเลยจริงๆนะคะ อย่าลืมค่ะ แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันแชร์ข้อคิดเห็นนะคะ ใครรับประทานแก้วมังกรและเกิดประโยชน์หรือสิ่งดีๆอย่างไรมาแชร์กันเลยค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการเกรงใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ แก้วมังกร ผลไม้ที่หาง่ายและหลายคนชอบทาน เขามีประโยชน์อะไรมากมายอย่าลืมนะคะ การทานผลไม้ที่ดีเกิดก่อให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง มาฟังกันต่อเลยค่ะ โอ้ยพี่ปลาคะ พี่ปลาคะ แก้วมังกรช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือคะพี่ปลา พี่ปลาอยากจะบอกว่าแก้วมังกร เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานต่ำ การรับประทานหนึ่งลูกที่มีน้ำหนักร้อยกรัม พลังงานทั้งหมด ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลแคลอรี่ จะประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตค่ะ โปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามินซี และใยอาหาร และพี่ปลาบอกเลยนะคะ ด้วยแคลอรี่และไขมันที่ต่ำของแก้วมังกรนี่แหละค่ะ ทานแล้วไม่อ้วน โอ้ สาวๆต้องชอบแน่เลยนะคะ อีกทั้งยังมีกากใยอาหารสูง กินแล้วเราก็อิ่มท้องนาน ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก แถมยังมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ทำให้แก้วมังกรจัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลตัวเอง โดยเฉพาะสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนักด้วยนะคะ พี่ปลาคะและแก้วมังกรสีแดงกับสีเหลืองต่างกันอย่างไรคะ ต่างกันค่ะ ปัจจุบันแก้วมังกรที่นิยมบริโภคกันในประเทศไทยมีสองสายพันธุ์คือ พันธุ์เนื้อสีขาว มีผลทรงรี รสหวานอมเปรี้ยว แล้วก็พันธุ์เนื้อสีแดง มีผลทรงกลม เป็นไงคะ ทรงกลมเล็ก รสหวานกว่าพันธุ์เนื้อสีขาว โดยทั้งสองพันธุ์นี้มีเปลือกสีชมพูเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีแก้วมังกรที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศที่เรียกว่าอิสราเอลนะคะ อันนี้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เราจะเห็นใช่ไหมคะว่า โอ้โห เขามีทั้งเนื้อสีแดงเข้ม สีชมพู และสีขาว ซึ่งจะมีรสชาติหวานหอม ก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละสายพันธุ์ โดยเฉพาะแก้วมังกรพันธุ์เปลือกสีเหลือง เนื้อสีขาวนะคะ ที่มีรสหวานหอมเป็นพิเศษจะได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบรับประทานแบบไหนนะ ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยค่ะ คราวนี้มาดูเลยนะคะ การเก็บรักษาแก้วมังกร การเก็บรักษาแก้วมังกรนั้นควรล้างแล้วก็เช็คผลให้แห้งสนิทค่ะ ก่อนจะนำไปใส่ถุงพลาสติก เอ้าทำไมล่ะคะพี่ปลา ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย ไม่ปิดปากให้แน่น ก็จะทำไมคะ มันจะ มีหยดน้ำเกาะอยู่ในถุง เชื่อไหมคะว่าแก้วมังกรเป็นผลไม้ที่เราต้องดูแลไม่ให้เก็บแบบผิดวิธีนะคะ เพราะจะเกิดการเน่าได้ง่าย อีกครั้งนะคะ การเก็บรักษาแก้วมังกรนั้นจะต้องล้างและเช็ดผลให้แห้งสนิท ก่อนจะนำใส่ถุงพลาสติกและปิดปากถุงให้แน่นค่ะ แต่ต้องระวังไม่ให้มีหยดน้ำเกาะอยู่ในถุง เพื่อป้องกันการเน่าเสีย วิธีนี้จะช่วยให้สามารถเก็บแก้วมังกรไว้ในตู้เย็นได้นานถึงสองสัปดาห์เลยนะคะ แต่ที่ดีที่สุดพี่ปลาก็ยังเน้นและย้ำเลยว่า อยากจะให้ทานเรียกว่าสดๆใหม่ๆจะดีกว่าค่ะ และไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าผลไม้รูปร่างแปลกๆจะมีคุณประโยชน์มากมายขนาดนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะคะ ทำไมหรือคะ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ หรือผู้ที่ต้องการควบคุมระดับโพแทสเซียมค่ะ อ่า สิ่งนี้สำคัญนะคะ เราควรกินแก้วมังกรแต่พอดีทั้งนั้น เพราะว่าอะไรคะ ผลไม้ชนิดนี้มีโพแทสเซียมสูง อย่างที่บอกค่ะ สารโพแทสเซียมจะมีผลต่อการทำงานของร่างกาย ดังนั้นเน้นอีกครั้งนะคะ ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตนะคะ การรับประทานแก้วมังกรเราจะต้องระมัดระวัง เนื่องจากผลไม้ชนิดนี้ มีโพแทสเซียมสูงค่ะ จึงอาจส่งผลให้อาการที่เป็นอยู่ทรุดลงได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตรงจุดต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ